สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันอังคารที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก แล้วก็เป็นวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ก็มีข่าวสารความคืบหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากเดือนมกราคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมานั้นนะครับไม่มีการประกาศผลบัตรคนจนตามที่รัฐบาลได้แจ้งไว้ก่อนหน้านั้นนะครับและล่าสุดคลังได้ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าล่าสุดว่าการประกาศผลและการเริ่มใช้บัตรคนจนรุ่นใหม่ในเดือนมีนาคมนี้นะครับอาจจะไม่ทันการนะครับจึงทำให้รัฐบาลก็เตรียมที่จะแจกเงินเพิ่มเข้าบัตรคนจนต่ออีกหนึ่งเดือนนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมในรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับรับชมคลิปแล้วคิดเห็นกันอย่างไรเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่นะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับการประกาศผลผู้ได้รับสิทธิ์ในบัตรคนจนรุ่นใหม่นะครับก็ทราบกันแล้วนะครับว่ารัฐบาลประกาศไม่ทันในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็เลื่อนประกาศ ผลออกไปนะครับและล่าสุดคลังได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าการประกาศใช้บัตรคนจนรุ่นใหม่อาจจะไม่ทันใช้ในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับทำให้บัตรคนจนรายเดิมก็เตรียมที่จะได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลอีกหนึ่งเดือนนะครับ ก็เป็นข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะครับในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ที่ผ่านมาโดยเปิดเผยว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ส่อแววใช้ไม่ทัน หนึ่ง มีนาคมนี้หลังการเมืองแย่งเคลมผลงานเลือกตั้งฝั่งสันติรัฐมนตรีช่วยคลังชี้กรุงไทยยังไม่ยอมส่งข้อมูลให้นะครับ หลังจากกระทรวงการคลังประกาศเลื่อนผลการพิจารณาคุณสมบัติโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองห้าหกห้า ออกไปก่อนโดยไม่มีกำหนดนะครับล่าสุดแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังระบุว่าความคืบหน้าโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐขณะนี้มีแนวโน้มว่าจะเปิดใช้สิทธิสวัสดิการวันแรกไม่ทันตามที่กำหนดไว้ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกหก เนื่องจากมีความล่าช้าในกระบวนการตรวจสอบข้อมูลทำให้ไม่สามารถประกาศผลผู้ได้รับสิทธิ์ได้จนถึงวันนี้ เดิมคลังตั้งใจว่าจะประกาศผลผู้ได้รับสิทธิ์ภายในสิ้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ตอนนี้ผ่านมาถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์แล้วแต่ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะประกาศออกมาได้ทั้งนี้จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ได้รับการแจ้งว่าเนื่องจากปีนี้มีผู้ลงทะเบียนสูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้เกือบ ยี่สิบ ล้านคน และต้องมีการตรวจสอบข้อมูลหลายด้านทั้งเงื่อนไขส่วนบุคคลและจะต้องมีการนำไปตรวจสอบข้อมูลรายครัวเรือนอีกทำให้มีความยากกว่าและใช้เวลานานขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับมีรายงานเพิ่มเติมว่าสาเหตุเบื้องลึกที่มีความล่าช้าเพราะเกิดจากปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองภายในรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะระหว่างพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติที่ต้องการนำโครงการบัตรคนจนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการหาเสียงของพรรคตัวเองจนทำให้ไม่รู้ว่าโครงการบัตรคนจนจะประกาศได้เมื่อไหร่นะครับด้านนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมนะครับเปิดเผยว่าขณะนี้ยังไม่สามารถประกาศรายชื่อผู้ผ่านคุณสมบัติเข้าร่วมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เนื่องจากธนาคารกรุงไทยนะครับยังไม่ได้นำส่งรายชื่อมาให้กระทรวงการคลังประกาศแต่อย่างใดจากเดิมจะต้องประกาศรายชื่อผู้ผ่านคุณสมบัติภายในเดือนมกราคมสองห้าหกหกที่ผ่านมานายสันติยังกล่าวว่าผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงพิจารณาข้อมูลไม่เสร็จและไม่ส่งข้อมูลมาให้กระทรวงการคลังประกาศรายชื่อทั้งๆที่คลังได้ประกาศไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะประกาศสิ้นเดือนมกราคมสองห้าหกหกดังนั้นต้องไปถามธนาคารกรุงไทยว่าทำไมถึงไม่ส่งข้อมูลมาให้นายสันติพร้อมพัฒน์ได้กล่าวไว้นะครับ ก็สำหรับการประกาศใช้บัตรคนจนรุ่นใหม่นั้นนะครับก็แน่นอนว่าล่าช้าเป็นเพราะว่าการส่งข้อมูลให้หน่วยงานต่างๆยังไม่เรียบร้อยนะครับอาจจะติดขัดบางประการนะครับของหน่วยงานของรัฐดังนั้นก็เป็นผลดีนะครับท่านใดที่มีบัตรคนจนรุ่นเก่าก็คาดว่าจะได้รับเงินเยียวยาต่ออีกหนึ่งเดือนนะครับคือในเดือนมีนาคมนี้นะครับส่วนบัตรคนจนรุ่นใหม่ก็ต้องรอนะครับไปจนกว่ารัฐบาลจะประกาศอย่างเป็นทางการนะครับยังไงก็ต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารเงินเยียวยาบัตรคนจนล่าสุดนะครับที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับยังไงหากมีความคืบหน้าเกี่ยวกับวันประกาศผลก็จะนำมารายงานให้กับทุกท่านได้รับทราบทันทีนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ